รวมทรงจมูกยอดฮิตประจำปีฝีมือหมอต้น บอกเลยว่าวินาทีนี้ไม่มีใครฮอตไปกว่าหกคนนี้แล้ว ทรงที่ หนึ่ง ทรงตุรกี ทรงไวรัลประจำปี ใครที่มีปัญหาเนื้อน้อยแต่อยากได้สไตล์สายฝอห้ามพลาด ทรงที่ สอง ทรงเจ้าหญิงออโรรา ทรงยอดฮิตตลอดกาลของสาวสายหวานที่ชอบแบบละมุนดุจเจ้าหญิง ทรงที่ สาม ทรงสายฝอโด่งพุ่งแบบตะโกน ทรงนี้เหมาะกับคนที่มีฐานจมูกยาว รับรองจับใจสาวๆ คนไหนที่ชอบโด่งพุ่งจนต้องร้องขอชีวิต ทรงที่ สี่ ทรงสายเกาสำหรับใครที่ชอบแบบ natural เบาๆ ละมุนตุ้นแบบพี่สาวเกาหลี ต้องแคปไว้เป็น ref ด่วน ทรงที่ ห้า ทรง slope ปลายพุ่ง อยากหน้าเฉี่ยวมาทรงนี้ด่วนๆ ปลายโด่งพุ่งเรียวมี slope เล็กน้อย ทรงนี้รับประกันใครทำก็สวย และทรงสุดท้ายทรงฝอหวาน ใครที่อยากได้สไตล์สายฝอแต่ยังคงความหวานต้องทรงนี้เท่านั้น บอกเลยว่าเข้าได้กับทุกลุค